ไปดูกัน วันนี้เดี๋ยวเรามาจัดโปรตัวหนึ่ง เห็นล้อแม็กขอบ 18 เนี่ย บ่อยๆแล้วเบื่อ เดี๋ยวมาดูขอบ 20 กันบ้างนะมาดูนี่ รุ่นนี้ อ่ะรุ่นเนี้ยจะบอกให้ว่ามันจะเป็นตัว 4 ประตู วันนี้เราจัดตัว 4 ประตูออโต้ให้ดูนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น เขาเรียก LDA นะครับ ตัวนี้เครื่อง 1.9 อ่ะมาดูนี่แม็กก่อนนี่เราจัดโปรให้ลูกค้าตัวนี้ ลูกค้าบอกเบื่อมาก แล้วขอบ 18 นี่ เราจัดขอบ 20 ให้เลยนะครับ ตัวเนี้ยทำเป็น 20 เนี่ยยาง 265 50 R 20 ไม่ติดซุ้ม สบายสบายใสๆ เลือกมาเลยลูกค้าอยากได้เลือกแม็กไลน์ไหน แบบเต็มซุ้มไหมตัวนี้เต็มซุ้มนะ โอ้โห แล้วใส่ขึ้นมาเนี่ย บอกเลยแม่งว้าวมากนะ โอ้โห ดู ยังไงดูข้างหลังนี่ สวย ไม่ต้องไปตัวแพงก็ได้นะครับ ตัวนี้เรามาแต่งให้มันดู พอแต่งแล้วเนี่ยมันเป็นตัวแพงเลยทันที ว้าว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 ดูภายในนี่มา ตัวเริ่มต้นนะครับ800,000โอเค ตัวเริ่มต้นนะครับ 882,000 ออโต้นี่แบบนี้เลยนี่ออโต้แบบนี้เลยภายในมีจอให้นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ช่องเสียบชาร์จ USB ช่องชาร์จไฟต่างๆ มีให้ครบฟังก์ชันตรงพวงมาลัยมีให้อีกสุดๆตัวนี้ auto start stop ด้วยนะ บอกก่อนนะ ตัวเนี้ยเวลารถติดไฟแดงหรือรถขึ้นเขาหรือ เราเหยียบเบรกเนี่ย รถดับให้นะครับ ปล่อยเบรกสตาร์ทให้อีกทันที ว้าวสุด มาอย่างเงี้ย มา ตัวนี้นะ 882,000 มาจัดโปรกัน ดาว 39,000ไป นะ ผ่อนอยู่ที่ 12,470 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ให้พร้อมล้อแม็ก ขอบ 20 เลย เลือกเลย เลือกลายมาเลยนะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศ ออกรถได้ทั่วประเทศ เอกสาร ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ บริการส่งทั่วประเทศ ไป เจอกัน